พรุ่งนี้น่าจะไปช่วงประมาณรอพรุ่งนี้ยังไม่ได้ไปหาหมอนะพรุ่งนี้เอ่อเดี๋ยวยอดกับแป้นเนี่ยเขาจะเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยของน้องที่รักษามาตามโรงพยาบาลแล้วก็ฟิล์มเอ็กซเรย์เอาไปให้คุณหมอก่อนนะครับคุณหมออยากดู เอาไปให้คุณหมอก่อนให้คุณหมอดูเสร็จปั๊บคุณหมอก็ดูเรียบร้อยก็จะโทรมานัดว่าเอาน้องไปวันไหนกี่โมงนะครับ อ่าเพราะว่ามาเกษตรเขาต้องมีคิวเป็นของเขาแต่แต่เขาคุณหมอรู้ว่าน้องเปลี่ยนนายเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะดูว่าอาจจะมี เอ่อกรณีพิเศษดูดูให้ก่อนนะครับ นะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องครับน้องเราก็รักน้องทุกๆคนสู้ไปด้วยกันครับ ใช่เมื่อวานนี้มีคนมาทำบุญกับน้องที่ใส่ถุงใส่อะไรตรงหลังน้องนับแล้วประมาณเกือบหมื่นนะฮะประมาณ แปดพัน กว่า นะครับแล้วก็โอนมาให้น้องอีกก็ตกแล้วก็ประมาณเป็นหมื่นเหมือนกันนะหมื่นนี่ที่ ที่วันก่อนที่ที่ถูกหวยกันนะฮะนั่นแหละฮะ ก็ทำบุญกับน้องเยอะนะครับ ก็เก็บเก็บเก็บไว้ให้น้องนี่ครับไม่เป็นไรแล้วก็ น้องก็มีเงินเก็บละมันก่อนก็เอาไปให้มอบกับให้กับเอ่อ ที่ที่ Impact เมืองทองธานีไป สี่หมื่น นะครับนั่นเงินของน้องนะครับมอบให้ไป สี่หมื่น เพื่อจะไปให้ซื้ออาหารสุนัขให้กับไปแจกจ่ายกับสุนัขจรจัดทั่วๆไปนะครับเนี่ยน้องเขาก็ได้ทำบุญละของน้องเองนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ น้องมีเงินเก็บครับเอาไปฝากธนาคารนะธนาคาร ธนาคารใจฮะ และดูแลอย่างดี ตอนนี้ไม่อยากให้เขาเดินเลยอยาก เห็นเขาเดินแล้วก็สงสารเขา เห็นตอนที่เขาวิ่งได้อะ ตอนที่เขาวิ่งได้ตอนที่เขาวิ่งกับเราโอ้โหแล้วเขาวิ่งไม่ ไม่เหนื่อยนะ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตอะวิ่งตลอดลอยหน้าลอย ตาวิ่งเลยนะ อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากครับโมทนาบุญไปด้วยกัน สาธุขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุก ทุกท่านนะครับ สี่พัน ท่านนะครับที่เข้ามา ขอบคุณดวงใจทั้งสามล้านสามดวงใจในวันนี้ ขอบคุณครับ เราจะต้องทำให้น้องกลับมาเป็นปกติให้ได้ไม่ว่าจะต้องเสียเท่าไหร่นะฮะ อืม ขอให้แม่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ อือ โอเคครับทุกท่านสบายใจแล้วเนาะ อืมหลับสนิทมากเลยตอนนี้ อืมข้าจะสบายใจเนาะได้เล่นกับเราด้วย นู่นได้นี่ ก่อนนอนก็ทานอาหารจนหมด ทานน้ำนะนอนหลับ เดี๋ยวตีสามตื่นมายุ่งกับยายพรอีกอืม
ใช่ไหมล่ะ ไม่พอดีก็ต้องเปลี่ยนโอบิเขาไงเขาก็เปลี่ยน
อืม
ต้องพยายามคือไม่ให้เปียกที่เรา เขาจะออกมา
ใช่ครับเปลี่ยนนายให้โชคด้วย หลับอย่างมีความสุข ขอบคุณมากนะโอเคผมจะปล่อยเขานอนละ ต้องออกไปเบาๆเดี๋ยวก็ตื่น ขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณมากๆครับ สามล้านห้าแสนดวงใจ สู้ครับพ่อก็สู้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อาจจะ พาเขา ไปเหยาะๆเดินเล่นแถวสนามฟุตบอลนะ เพราะว่าผมต้องไปที่สนามฟุตบอลแต่มีสนามหญ้าผมจะลองให้เขาให้เขาเดินสนามหญ้าหรือวิ่งที่สนามไม่ได้คือไม่ได้วิ่งหรอกลองให้ให้เขาหัดเดินดูว่าโอเคสนามหญ้าอาจจะทำให้เขามีกำลังได้พรุ่งนี้จะไปที่สนามที่ ท่าเรือสนามท่าเรือด้านนอกนะครับ สนามฟุตบอลท่าเรือด้านนอกนะครับประมาณสี่โมงเย็น จะพาน้องเปลี่ยนนายไปที่นั่นนะครับพาไปเดินเล่น ยกยกยักแจ๊กนิดนึงนะครับ แล้วพ่อมันก็เตะฟุตบอลแล้วก็ให้ พี่เลี้ยงก็ดูแลนะครับพาเดินเล่นที่สนามฟุตบอล ครับจะได้เขาออกกำลังกาย อาจจะใช้ผ้า คล้องเอวเขานิดนึงแล้วก็ให้เขาเดิน พยุงไว้พยุงช่วยกำลังเขาเหมือนเราใช้ walker เดินอย่างนั้นนะ นะครับพรุ่งนี้เขาจะให้เขาเดินนิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะพรุ่งนี้เดี๋ยวดูแล นะครับพาเขาไปที่สนามฟุตบอล พ่อก็จะได้ไปออกกำลังกายเตะฟุตบอลหน่อย สนามท่าเรือนะครับสนามท่าเรือสนามท่าเรือ สวัสดีครับคุณนัทครับ ขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาเปลี่ยนนายไปออกกำลังกายครับ ประมาณสี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็น ใช้ผ้าขาวม้าใช่ไหมครับได้ครับผ้าขาวม้าเรามี พาว่ายน้ำอ๋อเดี๋ยว บอกยอดแล้วว่าต้องเดี๋ยวต้องใช้อ่างมันมีอ่างใหญ่อยู่แล้วแล้วน้ำใส่แล้วลองให้เขาใช้ขาตะกุยน้ำดู นะครับ ไลฟ์ครับเดี๋ยวเราให้พรุ่งนี้ไลฟ์สด ให้ให้ให้ยอดเขาไลฟ์สดนะครับตอนตอนที่เขาเดินไปเดินมาไม่เป็นไร ผมเล่นฟุตบอลไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ครับไม่เป็นไรเพราะไม่มีใครสนใจอยู่แล้วล่ะ ว่ายน้ำใช่ไหมว่ายน้ำน้องจะได้ไม่เจ็บก็ไม่ไม่แน่ใจ ก็น้ำมันคงไม่ไม่ไม่ลึกนะประมาณแค่ แค่ตัวเขาอะนะ เขาจะได้ใช้ขาตะกุยก็ลองดูว่าถ้าขาหลังเขาเขาเจ็บเนี่ยเขาคงตะกุยไม่ได้ ไม่ ไม่น้อยใจครับต้องต้องยอมรับความจริงนะตอนนี้ เราต้องยอมรับความจริงว่าน้องเป็นนายเนี่ยโอเคทุกคนรักนะครับ รักอืมเอ็นดูเขารักเขานะ เขาเป็นสุนัขที่ ที่ดีมากเป็นสุนัขที่มาช่วยเลยแหละมาช่วยผมเลยแหละมาช่วยโครงการบ้านสุขสุดท้ายเลยแหละ นะครับทุกคนก็รักเขาแล้วเขาก็ได้ทำบุญเยอะ ได้ทำบุญเยอะลูก นะครับ สี่ล้านใจแล้วขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลย มาสร้างสีสันใช่ครับมาสร้างสีสัน ขอบคุณมากครับ นี่พ่อบิณฑ์ไลฟ์สดลองลองไลฟ์สดนั่งพูดคนเดียวยังมีใครให้ดวงใจมากถึงสี่ล้านห้าล้านเลย เต็มที่ก็ไม่เกินล้านหนึ่งโอ้วันนั้นได้สองล้านกว่าเกือบสามล้านอืมอืมอืม แหมฟังตื่นละนี่ นอนต่อลูก ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ อืมหลับ ตอนนี้ พี่พรต้องไม่เอาออกตรงนั้นแล้วนะ
ไม่ออก
เอาข้างข้างต้องหาอะไรมากั้นตรงตรงตรงที่มันมุดได้อะ เอา
ไม่กล้าเอาออกข้างหน้าไงกลัวหมาไง
ไม่ได้กล้าไม่ต้องเอ้ยข้างล่างแต่ข้าง
ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นอะสี่โมง
ข้างๆออกได้แต่ต้องหาอะไรมากั้นไว้ไง
เมื่อตอนสี่โมงรอบหนึ่งแต่ว่าไม่ออกไม่อะไรก็นั่งดูเฉย
ไม่เอาออกอุ้มเขานิดนึงหรือไม่ก็จับพยุงเขาหน่อยเพราะมันมันเป็นขั้นสูง
ใช่นี่นี่วันเนี้ยค่อยๆเอาเขาลง
อ่าค่อยๆประคองประคองเขาได้
แล้ววันนี้ค่อยๆเอาประคองลงบันไดประประคองขึ้น
โอเคนะครับตอนนี้อ่าโอเคผมให้น้องเขานอนละ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มามามาไลฟ์สดกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พรไลฟ์สดใช่ไหม
ตอนเช้าตอนอาบน้ำก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงประมาณเจ็ด
เช้ากี่โมง ฮะ พรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับพี่พรจะไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งให้ถึงประมาณสัก เก้าโมงก็พอ
ได้ค่ะ
นะ
ได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายผมรับต่อเองเดี๋ยวผมมารับปุ๊บแล้วก็ได้สดไป
ได้ค่ะ
นะพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับใครจะเข้ามาดูน้อง กับให้กำลังใจพี่พรนะครับ